องไห้
ให้กับเขาจะเธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย ไม่เหนื่อย โอ้กระแทกมากครับก็
เหนื่อยแหละ
คือจริงๆถ้าจะพูดตรงๆคือเหนื่อยนะครับแต่ว่ามันคือแบบว่า มันก็ happy นะครับที่ได้ทำนะครับแล้วก็อยากจะทำให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็ภูมิใจนะครับก็ เหนื่อยแค่ไหนก็จะสู้ค่ะ
โอ้ เกิดเป็นผลิตโชคมันไม่ง่ายจริงๆครับ <laughs> ทุกวันนี้นะครับก็ซ้อมหนักจริงๆอย่างที่ผลิตบอกนะครับไม่ว่าทั้งซ้อมร้องแล้วก็ซ้อมเต้นนะฮะแล้วก็เพลงต่างๆนานาพร้อมเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับฉะนั้นก็ทุกคนก็เชื่อแล้วว่าน้ำตานี้ทุกคนคงเข้าใจนะ
ใช่ ครับ
โอ้โหน้ำตาพี่เบิร์ดก็มา โอ้โห
ไม่มันทัช
ร้องเพลงเซอร์ไพรส์ก็มา
ตั้งแต่คำว่า เหนื่อยไหม คือแบบ เหนื่อยอะ แต่แบบ คือนานๆนานๆที่จะมีคนถามก็แต่ป่ะคือแบบ จริงๆแล้วพอเราซ้อมเสร็จกลับบ้านไปมันก็คือกลับบ้านมาแล้วคือ
มันเป็น routine ที่เราต้องทำเป็นหน้าที่
เป็นลูปเดิมกลับมาถึงบ้านมันคือเปิดไฟปุ๊บมืดทำอะไรต่อหาอะไรกินก่อนแล้วก็แบบ แบบน้ำเรามาซ้อมต่อแล้วก็ง่วงแล้วก็หลับ
ตื่นมาไปซ้อมต่อ
ตื่นมาซ้อมต่ออะไรอย่างงี้เป็นอย่างงี้มาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็มันก็จะมีความเป็นอะไรที่
เราไม่รู้ตัวว่าเราเหนื่อยใช่ไหม
เราไม่รู้ตัวว่าแบบ โห
แต่เราเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยเหนื่อยแต่เรา happy แต่เรามีความพยายามเราแบบเรา อยากจะทำให้มันดีที่สุด
จองไว้ครบทุกคนใช่ไหมบัตรคอนเสิร์ตจองครบทุกคนแล้วใช่ไหมครับใครจองบัตรคอนเสิร์ตนะให้ยกมือหน่อย
เพราะว่ามันคือ
ให้ผลิตชื่นใจหน่อย
ครับเพราะว่ามันก็คือ
ครบ
เป็นอะไรที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะทำอะไรเงี้ย
โอ้โห
จากร้องเพลง
very good
ที่ไหน
อ่ะ
หมูกระทะ
ใช่ไปทุกที่
ค่อยๆไปเรื่อยๆไปผับแล้วก็ไปพารากอนแล้วก็ไปไหน
แล้วก็
อิมแพค
ก็ทำได้เกิดเป็นผลิตโชคเอาละครับอีกหนึ่งคำถามนะครับสุดท้ายแล้วเดี๋ยว
ค่ะ ก็อาจจะคนอื่นถามไปหมดแล้วก็งั้นขอบอกความรู้สึกถึงเฮียแล้วกันเนอะว่าแบบ
โอเคเยี่ยม
นุชทุกคนอยู่เป็นกำลังใจให้เฮียเสมอวันไหนที่เฮียเหนื่อย อยากได้กำลังใจ
สบตาเฮียก็ได้พี่รู้ว่าเขิน
<laughs> ก็ รู้ว่าทุกคนรอเฮียแล้วก็รักเฮียตลอดเวลาค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคเป็น moment ที่ น่ารักมากแล้วก็เชื่อว่าคงผลิตโชคคงไม่ได้เจอกับทุกคนมานานแล้วก็กลับมาก็ถือว่าต้องขอบคุณทาง Cathy Doll จริงที่ทำวันนี้ให้ นุชทุกคนได้มาเจอผลิตโชคด้วยแล้วก็ เราเห็นถึงความผูกพันจริงๆสายใยบางๆเนาะมันแบบเชื่อมกันอยู่ฉะนั้นก็วันนี้ถือว่าทุกคนก็ happy ร่วมกันนะครับฉะนั้นก็วันนี้ขอบคุณ Cathy Doll แล้วก็ต้องเชิญ มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก เวทีก่อนละกันนะครับ